นะครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับแล้วก็สมาชิกเก่านะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะ คลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บ สถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นวิ่งล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก1นะครับ2บวก4นะครับเป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับเราก็จะได้เด่น6กับ7นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก1 1 9 2ตัวล่างออก6 4นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ6มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ นะครับ1บวก1เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก9 9 1 2ตัวล่างออก3 3สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ3มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะเราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชม9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก0เป็น18 18บวก1เป็น19นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก7 9 2 2ตัวล่างออก90นะครับสูตรเราคิดคำนวณนะครับ9มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ9บวก7 9บวก7เป็น16 16บวก0เป็น16 16บวก1เป็น17นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก6 2 9 2ตัวล่างออก6 1นะครับ สูตรเราคิดคำนวณนะครับ6มานะครับ ก็สวัสดีเด้อนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นวิ่งเนาะวิ่งล่างนะครับก็มาดูสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ นะครับมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมเหมือนเดิมเนาะนะครับ นะครับก็6บวก2นะครับเป็น8 8บวก0นะครับเป็น8 8บวก1เป็น9นะครับนะครับเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะ นะครับเราก็จะได้สถิตินะครับตัวเด่นคือ8กับ9นะครับท่านผู้ชม นะครับ สถิตินะครับฮานอย เด่น วิ่งล่าง วันที่11นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการ คิดคำนวณในวันนี้เนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งล่างเนาะไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ